เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนนะคะ ทั้งในประเทศและทั่วโลกค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้พี่เอวาจะมาชวนทำขนมมันทิพย์นะคะ ซึ่งทำจากมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองไข่นะคะ ซึ่งจะมีความเหนียวนุ่ม หอมมันอร่อยค่ะ มีส่วนผสมดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ตามล่าหาวัตถุดิบกันก่อนค่ะ ค่ะ พามาขุดมันระยองไข่ในสวนหลังบ้านนะคะ เอาแค่3หัวก็พอค่ะ จากนั้นเราก็ไปเอาใบเตยนะคะ มีส่วนผสมของใบเตยด้วยค่ะ ใบเตยก็ อยู่ในสวนหลังบ้านนี่เองค่ะ มาดูอัตราส่วนผสมกันค่ะ มันสำปะหลัง 3 หัว 500 กรัม ลูกเกด 50 กรัม กะทิ 150 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว 100 กรัม ใบเตย 3 ใบ มาลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มด้วยการ ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนสุดเลยนะคะ แล้วก็เทน้ำกะทิลงไป จากนั้นก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยไปด้วย1ใบนะคะ คนจนน้ำตาลมะพร้าวเกลือ ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดีนะคะ เราจะไม่ให้น้ำกะทิแตกมันนะคะ จากนั้นก็ เทใส่ภาชนะแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปอกมันสำปะหลังกันต่อค่ะ เราก็จะปอกเปลือกออกนะคะ ซึ่งก็จะแกะง่ายมากเลยค่ะ จากนั้นก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่งเพื่อเอาเส้นที่แข็งๆตรงกลางออกนะคะ เวลาทำขนมก็จะได้ไม่มีเสี้ยนนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย จากนั้นเราก็มาตั้งซึงนะคะ ใส่ใบเตยลงไปสัก 2-3 ใบนะคะ จากนั้นก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ เมื่อต้มน้ำเดือดแล้วก็ใส่มันสำปะหลังลงไปค่ะ ซึ่งเราก็จะนึ่ง ในน้ำเดือด 20-25 นาทีนะคะ โอเคค่ะ ผ่านไป ครบตามเวลาแล้วนะคะ มันของเราก็จะสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เทลงโถผสมได้เลยค่ะ เราจะทำในช่วงที่กำลังร้อนๆอยู่นะคะ จะได้ทำง่ายค่ะ นำสาก มาตำเลยค่ะ ตำให้เนื้อมันสำปะหลังละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อมันสำปะหลังละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำส่วนผสมของน้ำที่เราละลายไว้นะคะ เทลงไปค่ะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ จากนั้นก็นวดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ในสูตรนี้ น้ำกะทิจะเหลือนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ทำให้แฉะค่ะ เราจะทำให้เนื้อนุ่ม ไม่แฉะแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ เหลือไม่เป็นไรนะคะ ค่ะของพี่เนื้อจะแฉะไปนิดนึงนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็ใส่ลูกเกดลงไปค่ะ แล้วก็ขยำให้เนื้อลูกเกดเข้ากับ เนื้อมันสำปะหลังก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พักไว้สักครู่นะคะ สัก 5 นาทีถึง 10 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ส่วนของพี่นะคะ ผสมน้ำแฉะไปหน่อยค่ะ ก็เลยต้องได้ใช้แป้งมันสำปะหลังมาเป็นแป้งนวลนะคะ ในการโรยและปั้นค่ะ ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมท่านไหนที่ทำนะคะ พยายามทยอยใส่น้ำลงไปและดูแป้งให้พอปั้นได้ก็โอเคค่ะ น้ำกะทิเหลือก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถเอามาราดตอนเราจะเสิร์ฟรับประทานก็ได้ค่ะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็ ตั้งกระทะนะคะ ด้วยไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ จากนั้นก็เอาก้อนมันสำปะหลังที่เราปั้นแล้วนะคะ มาย่างค่ะ อยากให้ทีวีหรือว่าช่องได้กลิ่นจังเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาน่ากินใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ มาลองชิมรสชาติดูนะคะ รสชาติ เนื้อจะนุ่มหอมน้ำตาลมะพร้าว หอมกะทิค่ะ แล้วก็หอมมันสำปะหลังด้วย จะออกหวานมันนะคะ นุ่มหวานมัน รสชาติไม่ผิดหวังเลยค่ะ แต่ รูปลักษณ์อาจจะไม่สวยนิดนึงนะคะ เพราะว่าแป้งมันออกจะแฉะนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ลองทำทานดูนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ถ้าใครดูแล้วชื่นชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอวาด้วยนะคะ เอวาสตอรี่ เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวาค่ะ เอาละค่ะ มาดูตัวอย่างการคำนวณการตั้งราคาขายกันค่ะ โดยเริ่มจากข้อ 1 เราก็จะคำนวณหาต้นทุนต่อชิ้นกันก่อนนะคะ โดยนำส่วนผสมทั้งหมดที่เราซื้อมา มาคำนวณค่ะ อย่างเช่นข้อ 1 นะคะ น้ำตาลมะพร้าวเราซื้อมาโลละ 30 บาท เราก็จะมาหาต้นทุนต่อกรัมกันก่อนนะคะ โดย 30 ตั้งหารด้วย 1,000 นะคะ ก็จะได้ 0.03 จากนั้นเราก็จะมาหาต้นทุนเป็นบาท โดยนำต้นทุนต่อกรัมไปคูณด้วยจำนวนที่ใช้ ก็จะเป็น 0.03 คูณด้วย 100 ต้นทุนเป็นบาทก็ได้เท่ากับ 3 บาทค่ะ ส่วนผสมที่มีจำนวนน้อยอย่างเช่น 1 ช้อนชาครึ่งช้อนชาก็ให้คิดเป็น 1 บาทเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำต้นทุนที่เป็นบาทมารวมกันค่ะ เป็นต้นทุนรวม 29 บาท แล้วก็บวกด้วยต้นทุนแฝงอีก 30% นะคะ ก็จะได้ 37.7 บาท จากนั้นเราก็จะมาคำนวณต้นทุนต่อชิ้นโดยนำจำนวนที่เราทำได้ก็คือ 24 ไปหารด้วย 37.7 ก็จะได้ 1.571 นี่ก็คือต้นทุนต่อชิ้นของเรานะคะ จากนั้นข้อ 2 เราก็จะมาหาการตั้งราคาขนมกันค่ะ ก็โดยนำต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ไปบวกด้วยกำไรที่เราต้องการในที่นี้ก็คือ 100% ค่ะ ก็จะได้ 1.571 บวกด้วย 100% นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 3.142 ค่ะ สรุปก็คือราคาที่เราสามารถขายได้ก็อยู่ที่ 3 บาทจนถึง 5 บาทนะคะ แล้วแต่พื้นที่ที่เราจะนำไปขายด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกับมันทิพย์ที่ทำจากมันเทศแครอทค่ะ เอวาสตอรี่ เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวาค่ะ